ซื้อ
เดี๋ยวข้างหน้าผมโดดแล้วนะ
ซื้อรถ
เดี๋ยวเขาจะโดดให้ดูนะครับนี่
เขาจะโดดแล้วนะให้เขาเตรียมตัวก่อน
ความเร็ว
เบาๆเบาๆพี่
จัดไปให้สุดเลยน้องเพราะว่าพวกพี่
60 กว่า 70
ขอ 80นิด
อะสายออฟโรด
ความเร็ว 80ครับจะกระโดดเนินครับนี่ครับ
ไปให้สุด
สุดพี่ครับ
มาแล้ว
เขามาจำเปล่า เร็ว
ถ้าในสนามอะผมเอานะแต่
เอาเลย
นี่ฮะ
ก็ไม่เอาไม่เอาไป
ไปเลย
โดดครับ
ไปเลย
โอ้โห
เฮ้ย
มาแล้วครับนี่โอ้โห
ดีว่ะเฮ้ย
แจ่มว่ะแจ่ม
เฮ้ย
ดีว่ะ
ว่ะนี้ได้
นิ่มมากสุดยอดเลยครับ
ว่ะ
เอาซื้อเดี๋ยวก่อนซื้อโช้คหรือซื้อรถก่อนดิ
เกี ยมเงินเลยครับ
เออซื้อรถ
จองรถไปเลยไม่ใช่
สวัสดีครับวัตฟอร์ดฮะจาก Channel watford Raptor นะฮะและวันนี้เราอยู่กันที่ Profender นะครับ Profender Thailand เลยนะครับอยู่ที่โรงงานกันเลยนะครับวันนี้อยู่กับ Ford Everest Next Gen นะครับตัว Bi-Turbo นะฮะวันนี้มาในชุดแต่ง เขาเรียกอะไรนะหมีขาวใช่ไหม หมีขาว ก็คือตัวนี้โหลด2ใช่ไหมครับโหลด2หน้าหลังเลยนะครับแล้วก็จัดชุด Profender ครับชุดใหญ่ครับเป็น 2.5 OEM นะฮะ เป็น coil over shock มีการเปลี่ยนปีกนกนะครับแล้วก็ทำการ set up ในโหลดลง 2 นิ้วข้างหลังก็เป็นตัว coil spring นะครับ ใส่ชุด strut โหลดนะครับเดี๋ยวพามาชมกันเลย คันนี้ล้อเป็นล้อ 20 นิ้วนะครับเป็นล้อเวกนะฮะออฟเซ็ตบวก 15 นะครับผม ยางตัวนี้ upsize เพิ่มเป็น 265 50 ขอบ 20 นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยอยากได้เป็น 275 นะครับ 275 5 55 20 ก็ได้แต่ว่าทีนี้มันต้องทำการปาดซุ้มนะครับเพราะว่ารถคันนี้มันเตี้ยนะฮะ มาเดี๋ยวพามาดูช่วงล่างนะครับคันนี้ เปลี่ยนปีกนกครับผมเห็นไหมฮะ ปีกนก คือเวลาถ้าเกิดเป็นโช้คเป็น ช่วงล่างเดิมอ่ะโช้คเดิมก็จะยาวใช่ไหมครับเราต้องเปลี่ยนโช้คก่อนทีนี้ พอนี่นะฮะพอเราโหลดลงปุ๊บเนี่ยปีกนกมันจะต้องถูกเปลี่ยนนะครับเห็นไหมครับองศามันจะ คว่ำลงไม่งั้นถ้าเกิดเราใช้ปีกนกเดิมเนี่ยมันล้อมันจะแบะนะครับแล้วมันก็เกิดอาการกินยางนะครับวิ่งไม่ดี ตัวเนี้ย ปีกนกปรับองศาตัวนี้ก็สามารถที่จะทำให้ มุม camber ของล้อเนี่ยมันสามารถที่จะแบบ ตั้งตรงได้นะครับ ทำให้ลดอาการกินยางแล้วก็ ทำให้ขับขี่ได้ smooth ขึ้นนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นปีกอะไรนะพี่ชื่ออะไร นะ วัสดุ <laughs> โอเคครับผมก็ตัวนี้เป็นปีกนกที่เป็น เหล็กกลมนะมาดู ตากล้องเอามาดูนะครับนี่ฮะ นี่โช้คตัวนี้มันจะสั้นลงครับผมเนี่ยแล้วก็มี strut เนี่ยปรับไขลงไปนะครับเพื่อกดสปริงลงนะครับแล้วก็มี sub tank เนี่ย ตัวซีรีส์ 2.5 OEM เนี่ยจะมี sub tank ปรับได้ 8 ระดับ ปรับได้ 8 ระดับนะครับตัวนี้จะปรับ ช่องน้ำมันนะครับช่องน้ำมันเพื่อ ถ้าเกิด ปกติค่าโรงงานจะอยู่ที่ 4 ใช่ไหมครับถ้าเกิดเราปรับ น้อยกว่า 4 นะ ช่องน้ำมันรูมันจะใหญ่นะครับทำให้เวลามันจ้ำเนี่ย น้ำมันมันจะถูกไหลกลับเข้าไปในกระบอกนะครับมันก็จะนิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าเราปรับเป็นเบอร์ 5 6 7 8 นะครับมันก็จะช่องมันจะแคบนะครับทำให้ ช่วงล่างมันก็จะหนึบขึ้นนะครับและอันนี้แล้วแต่ความชอบนะลูกค้าต้องไปลองขับกันเองนะครับ ตัวนี้นะครับ โช้ค ตัวนี้มาพร้อมกับ coilover shock นะครับเป็นสปริงแบบ progressive นะฮะ ตัว progressive เนี่ยมันก็จะ เวลารถลอยเนี่ย ตัวค่า K ชั้นแรกเนี่ยมันจะทำการซับแรงลงไปก่อนนะครับแล้วก็ตัวค่า K ชั้นที่2เนี่ยมันจะทำการหยุดรถนะฮะหยุดรถเพื่อให้รถมันแบบไม่ ควบคุมเสถียรภาพของรถเนี่ยให้มันแบบนิ่งขึ้นนะครับ นี่ฮะแล้วมาดูทรงกันนะฮะ ทรงแบบหล่อมากนะครับ สังเกตว่าระยะซุ้มเนี่ยมันจะแคบเห็นไหมฮะตรงเนี้ย ดูด้านหลังนะครับ เนี่ย ออฟเซ็ตบวก15ก็จะแบบพอดีพอดีเนาะไม่ล้นมากตัวนี้ไม่ต้องใส่คิวล้อก็ได้นะครับ ช่วงล่างของตัวเอเวอเรสต์เนี่ยเป็นแบบ Wad link นะครับ Wad link ก็คือเป็นแขนนะครับ Wad link ก็จะช่วยในเรื่องของการควบคุมรถนะครับให้อยู่ในแนวระนาบนะครับไม่ว่าพื้นถนนมันจะแบบ ไม่เท่ากันนะครับตัวรถมันก็จะอยู่แบบ ระนาบแบบนี้เลยนะฮะ มาดูโช้คอัพนะครับตัวนี้เห็นไหม ไม่แน่ใจ นี่มาส่องนี่เลยครับตัวนี้มันก็จะมี sub tank เหมือนกันนะครับ ก็จะสามารถที่จะก้มเข้าไปปรับได้นะครับ เอามือล้วงเข้าไปได้นะครับมีตัวนี้เป็นแบบ piggyback นะเพราะว่า มันไม่มีพื้นที่ในการติดตั้งกระบอกนะครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยที่มันจะมองไม่เห็นนะมันจะมีตัวนี้เป็น strut ปรับแล้วก็มีสปริงเป็นสปริงของ Profender เลยนะครับมองเห็นไหม เห็นได้ไหม จะเป็นสปริงสีแดงนะครับนะ อันนี้เป็นสปริงโหลดนะฮะเป็นครบเซตเลยเอาง่ายๆว่า ถ้าใช้ Profender เนี่ยคือครบเซตเลยนะครับ ตัวนี้ปรับได้8เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นรถของ Profender เลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจออกรถพร้อมแต่งแนวเนี้ยหรือว่าใครมีรถอยู่แล้วเนี่ยก็มา set up ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงนี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวปะ